สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาท วันนี้จะพามาชมไฮไลท์เกมที่เชลซีครับเปิดบ้านพ่ายให้กับ arsenal ไป สอง ประตูต่อ สี่ นะครับ ส่วนใครที่ชมเกมแล้วยังมีน้ำตาก็มากองกันตรงนี้ได้เลยครับ มาดูกันว่า สี่ ประตูที่เชลซีเสียเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรและเชลซีแพ้คาบ้านแบบน่าเจ็บใจได้อย่างไรนะครับ มาเริ่มกันที่ line up ครับ แค่เห็นก็ปวดหัวแล้วครับแม่เกมรับนำโดยมาลองซาคริสเตนเซนแล้วก็ใช้ริสเจมครับขยับเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาก็ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับ ขณะที่แนวรุกครับนำโดยศูนย์หน้าจอมถล่มประตูในวงเล็บกับทีมอื่นนะครับโรเมลูลูคาคูหายไป สอง เดือนครับมาถึงลงเล่นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เลย ส่วนทางฝั่ง arsenal ไม่มีโทมัสปาเต้ครับมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ลากาเซตที่ติดโควิดก็เป็นเพียงแค่ตัวสำรองนะครับเริ่มเกมมาครับแฟนเชลซีก็ต้องร้องเฮ่ก่อนเลยครับบอลยาวของ arsenal ไม่มีอะไรครับแต่ว่าอันเดรสคริสเตนเซนดีดบอลครับขาแป้วครับไหลน้ำหนักขาดประมาณเจ็ดกิโลเมตรกว่าๆแล้วก็เป็นเอ็ดดี้เอ็มคอเทียครับโอ้โหยิงเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับหนึ่งแอสซิสต์ครับของอันเดรสคริสเตนเซนครับโอ้น้ำหนักเมนนี่บอกขาดไม่เยอะครับแต่ขาดเพียบเลยครับแล้วก็หลุดเดี่ยวแบบนี้ครับโอ้มุมสวยๆด้านหลังครับตุงตะข่ายไปครับ แหมป้อนให้อย่างดีครับแต่ว่าเชลซีทำท่าเหมือนจะคึก นึกอะไรขึ้นมาไม่รู้ครับติโมแวร์เนอร์หลุดเข้ามาทางซ้ายแล้วก็ยิงฉลับครับบอลติดไฟครับโอ้ไม่กล้าปัดครับอารอนแรมสเตล โอ้ลูกนี้ครับแหมมีโชคมากๆครับติโมแวร์เนอร์ ยิงสองเกมติดต่อกันครับ เหลือเชื่อครับสำหรับแฟนเชลซียิงฉลับครับแล้วบอลมันปั่นครับโอ้โค้งโค้งมากๆเลยครับไม่ใช่ฮะโดนบังครับแล้วก็ตีเสมอได้แต่ว่าดูความสยองของตรงนี้ครับ ยิ่งกว่าฟังเดอะช็อคนะครับบุคโยซาก้าโยกหลบมาลองซาแล้วแปรแบบสบายๆครับไหลยังกับเยี่ยวแมวเข้าไปครับ โอ้ส่วนแมวที่หายไปนี่ สามแสนนี่ได้ยังฮะเจอแล้วนะครับล่าสุดนะครับดูจังหวะของเอมิลสมิธโรครับวิ่งมาแปรธรรมดาครับเมนดี้โดนบังครับ แล้วช่วงหลังก็ยิงตรงเป็นตุงกันครับเมนดี้ นำสองหนึ่งเชลซีก็ยังไม่ยอมครับจังหวะอลองโซ ยกมาแล้วบอลขลุกขลิกกันครับเบนไวท์ไปพลาดเชลซีตัดได้เมสันเมาส์เปิดมาแล้วอัสปลิเกต้าครับตีเสมอ สองสอง ครับตามสองรอบกลับมาตีเสมอได้ โอ้โหแต่จริงก็ไม่น่าตามทั้งสองรอบนะครับ ดูจังหวะเปิดครับของเมสันเมาส์ครับแหมอย่างน้อยก็ยังมีแอสซิสต์ครับ ตีเสมอได้ครับสองรอบไม่รู้เล่นบ้านใครครับบ้าน arsenal หรือบ้านเชลซีก็ไม่รู้นะครับ ตีเสมอ สองสอง แต่ว่ายังไม่จบครับมาดูความสยองของบุคโยซาก้าแล้วก็เกมรุกของ arsenal ในการโยกหลบมาลองซา แล้วก็จังหวะขลุกขลิกในเขตโทษยิงลูกนี้เฉียดเสานิดเดียวครับเกือบโดนครับเอมิลสมิธโรครับ โอ้โหตอนโยกนี้นึกว่าเลโอเมสซี่ครับโอ้โหมาลองซาครับ โดนโยกเป็นวิตามิน เอ เลยครับ โยกให้มันหยุดโลกจริงครับแล้วดู arsenal ครับจังหวะพลิกหลบเตโกซิวาสไลด์แก assist เลยครับมาลองซาบอกขอบ้างครับหนึ่ง assist แล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียบอกขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ครับ โอ้เตโกซิวาบอกเหยียดสุดขาครับมึงไป assist ให้เขาเฉยเลยครับ กลายเป็น arsenal นำอีกครั้ง สามสอง ครับดีดเข้าไปง่ายๆเลยครับ โอ้เมนดี้บอก ลูกนี้ต้องยอมครับแล้วก็ช่วงท้ายครับอาสปิลิต้าบอกไม่มีอะไรทำรักเหลือเกิน รักเธอนะจ๊ะครับเรียบร้อยไปดึงบุคโยซาก้าเสียจุดโทษอีกครับ อืมเหนียวขนาดนี้ครับ เขาพยายามจะบอกนะว่าทางบุคโยซาก้าเนี่ยเป็นคนดึงแขนเขาไว้แต่ถ้าดูภาพช้าจริงก็ดึงมาด้วยครับเสียท่าครับอัสปิลิต้า แล้วก็จุดโทษครับแฟนเชลซีบอกว่าไม่ต้องหวังครับเพราะเมนดี้พุ่งผิดทุกลูกครับเรียบร้อยครับ สี่สอง ครับ arsenal แฟนแมนยูบอกโกรธจริงๆครับแม่แพ้ลิเวอร์พูลไม่ว่าครับกะมาหวังพึ่งครับที่ไหนได้ครับไม่รอดครับโอ้แพ้ไป สี่สอง นะฮะส่วนช็อตสำคัญในเกมนี้ โอ้มีเยอะแยะมากมาย ถ้าเป็น key หลักสำคัญในเกมนี้ฮะ ช็อตแรกเลยครับการเสียประตูแบบไม่ควรเสียไม่มีวัวปน ของอันเดรสคริสเตนเซน ที่ไปไหลบอลคืนหลังแบบน้ำหนักขาด ขาดเยอะมากๆแล้วก็คือเอ็ดดี้เอ็นเคเทียก็ไม่ได้โดนกดดันมากแล้ว จริงๆคริสเตนเซนก็น่าจะเลือกที่จะทำอย่างอื่นครับคริสเตนเซนเสียสมาธิกับเรื่องของการย้ายทีมมากจนเกินไปลูกนี้ผมบอกเลยครับว่า หมดเวลากับเชลซีเหมือนกันครับอันเดรสคริสเตนเซนแล้วการเล่นประการหลังตัวกลางไม่เหมาะสำหรับเขาครับลูกนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดของคริสเตนเซนส่วนลูกที่เชลซีได้ประตูตีเสมอเนี่ยอันนี้ก็เป็นจังหวะสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ arsenal เล่นผิดพลาดแล้วก็โชคดีครับที่ติโมแวร์เนอร์ ยิงแล้วไปติดบล็อกกลายเป็นเหลี่ยมที่เข้าประตูช่วงนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดครับแกน่าจะไปทำบุญเก้าวัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดวงแกเลยดีมากๆนะครับยิงฉลับส้นแล้วบอลเบาด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่าอารอนแรมสเตลโดนบังช็อตนี้ถือว่าโชคดีตรงที่ได้กลับมาเร็วครับ แล้วก็ช็อตสำคัญอีกช็อตหนึ่งครับ ย้ำถึงความสยองครับยิ่งกว่าฟังเรื่องผีสิบเรื่องครับบูคาโยซาก้าโยกหลบมาลองซาแล้วก็ ตรงกลางของเชลซีพลาดครับโดนเอมิลสมิธโรวิ่งเข้ามาแปรแบบสบายๆหน้าเขตโทษแบบนี้ยังไงก็ไม่เหลือครับเป็นการที่เชลซีตามหลัง arsenal เป็นครั้งที่สองครับ นี่ครับเกมรับเชลซีวันนี้ทูเคิลจัดทัพผิดพลาดด้วยนะครับ ขณะที่ประตูเรียกว่า ตีเสมอ ของเชลซีลูกนี้เนี่ยก็ต้องชมอัสปิลิเกต้าครับที่ทำได้ดีนะครับอันนี้เป็นช็อตที่ทำให้เชลซีกลับสู่เกมได้ก็คิดว่าครึ่งหลังน่าจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเตโกซิวาลงมาก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ช็อตสำคัญที่ทำให้เกมนี้ต้องบอกว่าย่ำแย่สุดๆนะครับก็คงเป็นประตู สามสอง แล้วก็ทำให้เชลซีไม่มีแต้มในเกมนี้บอลของ arsenal ไม่มีอะไรเลยครับเตโกซิวาสกัดได้แล้วแต่มาลองซา tackle ไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับ ไปแต่งบอลในเขตโทษแบบนั้นครับพอจับบอลยาวก็มาเข้าทางเอ็ดดี้คือเอ็นเคเทียเนี่ยพลาดไปแล้วนะครับ แต่กลายเป็นว่า มาลองซาไปแอสซิสต์ให้กับ เอ็ดดี้เอ็นเคเทียก็เรียบร้อยครับช็อตนี้ถือว่าเป็นช็อตสำคัญมากๆ สังเกตไหมครับว่าเป็นการ error ของผู้เล่นเชลซีถึง สอง ครั้งก็คืออันเดรสคริสเตนเซนกับมาลองซานะครับ อันนี้สำคัญมากๆ แล้วก็จริงๆ เป็นนับอีกช็อตหนึ่งด้วยช็อตที่ สาม คือเซซ่าอาสปลิเกตาไปทำ ฟาวล์ในเขตโทษ สังเกตไหมครับว่า สาม ประตูของ arsenal ได้มาจากความผิดพลาดของ สาม ผู้เล่นเชลซีนะครับอ่ะวันนี้เป็นไฮไลท์ที่นำมาฝากกันครับ แฟนเชลซีดูแล้วมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืม subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาท แล้วก็กดไลค์กดแชร์ใน Facebook กันด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ